สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณตาซามูไร kobelco sk สองร้อย ขีดสองหรือว่าเจ้ามักไฟครับ มักไฟหัวคอปเตอร์ ก็ฝนลงพี่น้องฝนลง หรือว่าฝนตก ผมก็จัดให้ ให้พี่น้องได้ชมเลย ยืนตากฝนเลยครับงานนี้ kobelco sk สองร้อย ขีดสองหรือว่ามักไฟหรือว่ารุ่นห้านะครับ หนึ่ง สอง สามแล้วก็ห้า หก แปด สิบ สิบเอ็ด นี่เป็นมักไฟหัวคอปเตอร์ ถือว่า จัดคุณตาให้พี่น้องได้ชมหน่อย มีความเร็วสูงครับรุ่นนี้ ใช้เครื่องหกสูบมิซูบิชิ น่าจะ หก ดี หก ดี สามหนึ่ง เนาะ โอ้ เดี๋ยวครับ อ่าฝนตกพี่น้องฝนตก ชาติเจริญทรัพย์เริ่มจะเปียกแล้ว ไม่เป็นไรครับรุ่นนี้ทนทนแดดทนฝนอยู่แล้ว น้ำหนักก็ตีไปเลยยี่สิบตันครับ หัวคอปเตอร์สังเกตง่าย โอ้แกปิด ประตูแล้ว หกสูบเทอร์โบ Direct Injection นะครับใช้มิตซูบิชิ ส่วน ปั๊มก็ปกติครับคาวาซากิ เค สาม บี หนึ่งหนึ่งสอง อุ้ย ฝนตกแต่ว่าแกก็ไม่หยุดนะครับไม่หยุด แต่ว่าฝนรินเม็ดไม่ใหญ่ถ้าเม็ดใหญ่ชาติเจริญทรัพย์ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ สวดทรงองค์เอวบั้นท้าย โอ้สมัยออกใหม่ๆถือว่าหล่อแล้วครับคุณตา ปัจจุบันก็อายุเยอะแล้ว เสียงครางมีครับเสียงครางมี บูมอาร์มก็มี มีปะนิดนึง ช่วงล่างใบแท็กแปดสิบเซนครับปกติ roller เจ็ดตัว carrier สองตัวเอ้ตัวนี้มองไปเหมือนจะเป็น roller หมดครับ ตัวเดินน่าจะเปลี่ยนมาแล้ว ตัวเดินก็ไม่แพงครับ งานเกาหลีนะอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ยกชุดเลยยกลูกเลยครับนะ เอวมีหลวมนิดๆ เครื่องยนต์ไม่มี โอ้ไม่มีตัว ฝาปิดเครื่องนะครับ หรือว่าฝาปิดหรือฝากระโปรงนะ <laughs> ร้อนๆฝนลงมาก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร คงจะไม่แตกร้าว ฝาเครื่องนะครับหม้อน้ำมองไปทะลุก็ ยังปิดฝาทำงานครับนะ อืม อย่าบอกว่าจะลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างเรียบร้อยนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเป็นทราย ดินออกจะ ออกสมองครับแถวนี้ โอ้ถ้าเอาเครื่องดูดทรายมาเนี่ยทรายเยอะครับนะทรายอย่างดีเลย เครื่องชุดล้างทรายมา แม่ ป๋าวิทย์ขับเองครับงานนี้ เดี๋ยวแกจะตั้งลำล้วงตรงนี้แล้ว มาดูความเร็วของเขาครับ พุงกีก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร อ่ะอุ้มแล้วพี่น้อง ก็ขุด ขุดเท่าที่ขุดได้ครับนะโยนไปก่อน ส่วนตรงกลางน่าจะใช้บูมยาวประมาณสิบแปดเมตร เพื่อจะดึงขึ้นไปอีก หรือว่าทอยไปอีก งานนี้ทอยอย่างเดียวครับ เครื่องยนต์ก็ถือว่าเผาไหม้ได้ดีครับ ไม่ค่อยมีควัน คือมองไม่เห็นควันเนี่ยจะเห็นนิดๆช่วง นะครับก็ธรรมดา อาจจะมีโหลด ก็ โหลดอย่างนี้ก็มีหลายปัจจัยพี่น้องถ้าโหลดเยอะๆก็น่าจะเป็นปั๊มดีเซลปั๊มไฮดรอลิกกรองตัน โอ้มีหลายปัจจัยนะครับ เครื่องรวม โอ้เล่นสุดเอื้อมเลย ฝนดันมาตกพี่น้องเอ้ยกำลังรีวิวมวนๆอยู่ โครงสร้างบูมนี่ก็เชื่อมได้สวยครับ รุ่นนี้หรือว่าจะ Mark Five ก็น่าจะ ติดหรือว่าประกอบที่ ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ Mark Eight นี่มามาทำที่เมืองไทยด้วยครับนะมีโรงงาน โรงงานอยู่เมืองไทยก็มี Kobelco นี่อยู่ปลวกปลวกแดงนะครับตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง และชลบุรีอ่าหรือว่าโคมัสุก็อยู่ชลบุรีครับนะ มีสองค่าย เครื่องหกสูบ ใช้แต่ Mark One Mark Two Mark Three Mark Five Mark Six พอรุ่นแปดก็ใช้สี่สูบนะครับเทอร์โบ common rail ฮีโน่ครับใช้ฮีโน่ จนมาถึงรุ่นสิบรุ่นสิบเอ็ด อืมทำงาน ฝนอย่างนี้ก็เย็นครับนะเครื่องเย็นก็ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง ไฟท้ายมีครับแต่ว่าก็หลุดแล้วก็แตกไปหมดแล้ว ไฟท้ายจะซื้อใส่เนี่ยตัว ตัวนี้น่าจะอยู่ น่าจะอยู่มันสามพันนะครับนะชุดละสามพันน่าจะได้อยู่ แต่ถ้าเป็น Mark Three ครับ Mark Three จะแพงกว่า Mark Three อยู่ สี่พัน กว่านะ Mark Three หนึ่งร้อยยี่สิบกับสองร้อยก็ไฟท้าย อ่าเท่าๆกันนะครับถ้าเป็นพวก Mark Mark Eight ไฟท้ายจะ ไม่ใหญ่ครับจะจะถูกกว่านะครับ อืม ก็เล่าสู่กันฟัง Kobelco ก็เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับ ผลิตยุคแรกๆก็ ไม่แน่ใจว่า Kobelco กับโคมัสึเนี่ยอันไหนเกิดขึ้นก่อนนะครับแต่ว่าโคมัสึก็ฉลองร้อยปีไปแล้ว นะครับ หรือว่า เป็นรถยุคแรกๆนะครับที่ ผลิตออกมา เป็นรถยุคแรกๆของโลก นะครับอาจจะเป็น โคมัสึกับบูไซรัสนะครับระหว่างญี่ปุ่นกับอเมริกาหุ้นกัน พวกอ่า สิบห้า เอช ที นะนะพี่น้องนะครับลองไป ผมเคยรีวิวครับนะ สิบห้า เอช ที เนี่ยโครงสร้างเขาดู <laughs> ดูใหญ่เหมือนกันครับนะเครื่องยนต์ใหญ่ เดี๋ยววันหลังจะวันหน้าจะจัดให้พี่น้องนะครับ ยุคแรกๆเลย สิบห้า เอช ที อ่า สิบสอง สิบ เอช ที รุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับ ถ้าเป็นแคทก็น่าจะเป็นสอง สองหนึ่งห้าครับนะ เจออ่ะ ดูเจ้า Mark Five ต่อ Mark Five ก็จะมีหัวคอปเตอร์ครับนี่รุ่นธรรมดา ซุปเปอร์ก็จะเป็นหัวเหลี่ยม มีความเร็วสูง <laughs> แล้วก็ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะครับนะ สมัยก่อนนี่ว่า Mark Three ว่า เร็วนะ เจอ Mark Five เข้าไปนี่ซ้ายเลยครับ แต่ Mark Six ก็ทำมาไม่เยอะ Mark Eight ก็ Mark Eight ธรรมดา Mark Eight Super Super X X M แล้วก็กระโดดมาเป็น Mark สิบ นะครับ วาย เอ็น สิบห้า ปัจจุบัน อ่ะดูบรรยากาศพี่น้องเลยฝนลงครับฝนลง โอ้สันเขื่อน วิวสวยมากพี่น้องวิวสวย ตรงนี้สวยมาก ถือว่า เป็นที่ท่องเที่ยวได้อย่างดีครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิวครับ แป๊บหนึ่งพี่น้องนี่ครับ ดูนะ เห็นได้ว่ามีภูเขา ล้อมรอบเลย นะครับโอ้สวยสวย สวยมากนะครับนี่ที่บุรีรัมย์ครับ ที่ใดที่หนึ่งของบุรีรัมย์ ก็จะมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ไม่ต่ำกว่าถ้าเป็นสิบนะพี่น้องลักษณะอย่างนี้นะครับที่บุรีรัมย์นะครับ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เขาพัฒนาแล้วก็เชิญชวนให้มาเที่ยวเนี่ยโอ้ ล่องแพล่องอะไรได้เหมือนกันครับนะ สวยมาก มีมีมีหลายที่ผมก็ อ่าไม่ค่อยได้เจอเหมือนกัน <laughs> เพราะอยู่อยู่อยู่ อยู่ลึกเหมือนกันครับอยู่ลึกแต่ว่าสวยครับบรรยากาศดีมากอ่ะ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จบด้วยเจ้า kobelco เอส เค สองร้อยขีดสอง หรือว่าเจ้า Mark Five ครับหัวคอปเตอร์ ยังมีความเร็วและจัดจ้านอยู่ในตัวครับอ่ะ เก็บรายละเอียด อ่าขุดลอก ตรงนี้จะทำประปาครับนะก็ลอกให้ลึกเพื่อดึงน้ำ อ่าเข้ามาครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกคันครับพี่น้องนะครับพาไปดูเจ้า สมิตาโม่หน่อย ก็ขอขอบคุณ พิวิทย์หรือว่าปาวิทย์นะครับ อ่า อภิวัตเซอร์วิสเขียนไว้ หรือว่าจะสนใจธุรกิจนะครับเกี่ยวกับรถขุดหรือว่าธุรกิจดินหรือเครื่องจักรหนักสอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าเข้าไปดู YouTube นะครับหรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ก็ได้ครับนะ มีทั้งสาระมีทั้งความรู้เฮฮาปาร์ตี้ไปอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ